พิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ภายในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธารา สายไหม กรุงเทพมหานคร เปี่ยมไปด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ โดยคณะผู้ปกครองและญาติมิตรต่างเดินทางมาด้วยดวงใจที่ผ่องใส ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร แด่นาคธรรมทายาท ซึ่งจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข นับเป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชาย ที่จะได้ก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยนาคธรรมทายาทโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธารา สายไหม กรุงเทพมหานคร พร้อมแล้วที่จะยกระดับจิตใจตนเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ให้บริบูรณ์ ด้วยการประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครอง จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นบรรยากาศแห่งความปลาบปลื้มยินดี และเป็นวันสำคัญยิ่งของชีวิต ที่จะได้เห็นบุตรหลานซึ่งเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ ได้ก้าวสู่เส้นทางธรรม เพื่อน้อมนำพุทธธรรมอันประเสริฐมากล่อมเกลาจิตใจ ณ ช่วงเวลานี้คือเวลาสำคัญที่นาคธรรมทายาทจะได้กลั่นความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจให้ถึงพร้อม เพื่อให้การบวชในคราวนี้เป็นประดุจสายทานแห่งบุญที่จะนำความชุ่มเย็นไปสู่บิดามารดาและหมู่ญาติพิธีขอขมาผู้ปกครองเป็นพิธีกรรมสำคัญ บังเกิดขึ้นท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดี จัดขึ้นเพื่อให้นาคธรรมทายาทได้เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนจะได้เข้าสู่พิธีบรรพชา เพื่อยกตนขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เตรียมก้าวสู่การเป็นสมณะที่พร้อมน้อมรับข้อวัดปฏิบัติอันดีงามมาฝึกหัดขัดเกลาตน
วันนี้แม่รู้สึกมีความปลาบปลื้มยินดีมากที่เขาได้กลับมาเหมือนมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งจากชีวิตเขา เละเทะมาก แม่ขอคำเดียวว่าให้ลูกเรากลับมาเป็นคนอยู่ในศีลธรรม วันนี้ที่สุดของความเป็นแม่ก็คือมีความสุขที่สุดแล้ว วันต่อไปวันข้างหน้าชีวิตจะเปลี่ยนผันหรืออะไรจะมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงแม่ก็ถือว่า มันมีวันหนึ่งที่แม่มีความสุขแล้วขอบคุณทางโครงการนี้มากๆเลยที่ให้โอกาส กับ เด็กคนหนึ่ง ได้กลับมาคิดแล้วก็ให้ความสุขกับแม่ที่ไม่เคยได้อะไรเลยแต่วันนี้แม่กลับมาได้ นะแม่ขอบคุณโครงการนี้มากๆขอบคุณมากค่ะ
นับเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในชีวิตลูกผู้ชาย ที่จะได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา บวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ เปิดหนทางสวรรค์และนิพพานให้กับตนและทุกคนในโลก